สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถือศิลป์ฟังเพลงครับ ผมทัดครับ
นั่นไหนค่ะ
ก็ถือศิลป์ฟังเพลงก็เป็นพอดแคสต์ที่จะชวนคุณไปสำรวจศิลปะหลากหลายแขนงเนาะผ่านแนวคิดหรือธีมที่ต่างกันในแต่ละ EP นะครับ EP 7 นี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะกับเทคโนโลยีเนาะ
ใช่ ก็มาถึง EP 7 แล้ว พยายามเลือกศิลปะกับอะไรดี ก็คิดว่าถ้าเทคโนโลยีก็อาจจะแบบเข้ากับยุคนี้ แล้วก็มีเรื่องแบบ discuss ได้เยอะ
คือช่วงเวลาที่เราอัดอ่ะมันเพิ่งผ่าน WWDC มาไม่นาน มันคืองานของ Developer Conference ของ Apple คือมันจะเป็นงานที่แบบเขาคอยมาแบบว่าบอกว่าปีหน้าเขาจะมี iOS อะไร macOS อะไรจะทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยมันเป็นงานแบบปีที่ Apple เขาจะโชว์แล้วก็ให้ Developer เข้ามาดู
ที่ล่าสุดมันบอกว่าแบบมันจะเรียก iOS ตามปีป่ะ
ใช่ เป็น iOS 26 อ่ะเราก็เลยเอา inspiration อันเนี้ยแหละมาแบบว่ามาทำเป็นเรื่องหัวข้อนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันน่าสนใจในเรื่องนี้ ใน EP นี้เนี่ยจริงๆก็อยากลองไปหางานที่แบบไม่ใช่อาร์ตแบบปกติมาหน่อย ก็เลยแบบไปลองหาดูว่ามีอาร์ตอะไรที่แบบน่าสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีบ้าง แล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยชอบเรื่องนี้มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าเอาเรื่องเนี้ยมาเล่า เรื่องที่จะมาเล่าครับก็เป็นแบบบริบทในปี 2001 เนาะเป็นยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนาะแต่ว่ามันเป็นยุคที่กำลังเปลี่ยนถ่าย CD ไปเป็นยุคดิจิตอลยุคเพลงดิจิตอลคือมันเป็นยุคที่แบบว่า CD อ่ะเมื่อก่อนคือถ้าจะฟังเพลงต้องซื้อ CD ถึงจะฟังเพลงได้เท่านั้น แต่ว่ายุค 2001 เนี่ยมันเป็นยุคที่เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่า MP3 เข้ามา เพราะว่า MP3 มันคือการถอดความคมชัดลงจาก wave เมื่อก่อนเป็นไฟล์ wave เนาะใน CD wave คือชัดที่สุดที่ทำได้ในยุคสมัยนั้น แล้วพอจากนั้นเนี่ย MP3 มันก็สกัดลงเนาะสกัดความชัดออกเพื่อจะให้มันสามารถส่งได้ ซึ่งไฟล์มันจะเหลือไม่กี่เมกจากแบบ wave มันจะแบบไฟล์เกือบ40 เมกอย่างเงี้ยอาจจะเหลือแค่แบบ4 เมก5 เมก3 เมกอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นยุคที่แบบ MP3 มันก็เริ่มกระจายไปตามเว็บต่างๆเนาะซึ่งเว็บไซต์แบบเป็นเว็บไซต์เถื่อนๆนะคือคนที่เขาเป็นเจ้าของเพลงอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ MP3 เกิดแหละเพราะว่าถ้าเป็น MP3 เกิดมันก็จะเกิดการโหลดเถื่อนแต่ว่ายุคนั้นนะพอมันเกิดการโหลดเถื่อนไปแล้วมันก็ในประเทศไทยก็จะมีเว็บแบบอย่างเว็บประมูลถ้าสมมติเราอยากได้ไฟล์ MP3 อ่ะเราก็ต้องไปแบบโหลดเป็นไฟล์เป็น part แต่ละ part แยกๆกันแล้วก็เอา part แต่ละ part มารวมกันเพื่อได้ไฟล์หนึ่งเพลงเพลง4 เมกอย่างเงี้ย3 เมกก็จะแบบเป็นการรวม4 part ในยุคสมัยก่อนเนาะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่กำลังจะเข้าสู่เครื่องเล่น MP3 ในยุคสมัยนั้นคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะฟังเพลงเนี่ยจะต้องมีเขาเรียกว่าเป็น CD player เป็นแบบไซส์กลมๆต้องพกแผ่น CD ไปด้วยถ้าสมมุติจะฟังเพลงก็คือ CD มีประมาณ 10-15 เพลงอ่ะใส่ CD ฟังศิลปินคนนี้ฟังได้คนเดียวอ่ะถ้าอยากเปลี่ยนศิลปินก็ถอดแผ่นออกแล้วก็ใส่แผ่นใหม่เปลี่ยนศิลปินนั่นคือยุคเก่าเนาะ ปัจจุบันก็เราก็แบบสามารถสตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่ายุคนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเครื่อง MP3 ออกมาเพราะว่าเครื่อง MP3 เนี่ยมันจุเพลงได้มากกว่าจาก 10-15 เพลงเนี่ยมันก็จะจุได้ประมาณอย่างมากในยุคนั้นก็ประมาณ20เพลง30เพลงแต่เราสามารถคละตัวศิลปินได้คละเพลงได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอัลบั้มเดียวกันอะไรเงี้ยเราคิดง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีปุ่มเยอะมันจะต้องมีปุ่ม play ปุ่ม pause ปุ่ม rewind ปุ่มย้อนกลับ
อืม
forward backward อะไรเงี้ยมันจะมีแบบมีอีกหลายปุ่มเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบคนไม่ค่อยนิยมคือคนจะซื้อเครื่อง
อืม
MP3 มาเนี่ยมันก็รู้สึกว่าใช้
อือฮึ
CD player ง่ายกว่าแล้วก็เพราะกว่า
อา
คนทั่วไปก็เลยไม่ค่อยใช้ MP3 player กันในยุคนั้นก็จะมีแค่แบบพวกแบบคนที่เล่น gadget จริงๆอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่ได้เล่น gadget มันก็จะแบบไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เนาะ จนมีเจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยก็มองเห็นโอกาส เฮ้ยนี่มันเป็นโอกาสที่ดีถ้าสมมุติเราจะทำเครื่องเล่น MP3 สักอันหนึ่งขึ้นมาที่มันเปลี่ยนแปลงโลกไปเลยด้วยการที่จะสร้างเครื่องเล่นเพลงที่ดีที่สุดในโลกโดยที่เขามอบโจทย์ให้ทีมในบริษัทของเขาเนาะพร้อมกับเงื่อนไขไปว่าจะต้องเป็นเครื่องที่ใส่เพลงได้ 1,000 เพลงซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีทางใส่เพลงได้ 1,000 เพลงมันใส่ได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่
เออ
20-30 เพลงก็คือเยอะแล้วและมันต้องอยู่ในแค่กระเป๋ากางเกงได้ซึ่งเมื่อก่อนน่ะเครื่องเล่น
<chuckles>
MP3 อะมันก็จะไซซ์ใหญ่หน่อยถ้าสมมุติมันยิ่งความจุเยอะก็ยิ่งไซซ์ใหญ่เนาะแต่ว่าถ้าความจุน้อยก็ไซซ์เล็กได้แหละแต่มันก็จะได้แค่10-15เพลงอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดใช้งานได้ภายในเวลา3วินาทีคือเปิดเครื่องแล้วสามารถใช้งานได้เลยเส้นตายของเขาคือ9เดือนเขามีเวลาก่อนที่จะเปิดตัวสินค้าเนี่ยแค่9เดือนเนาะในห้องของบริษัทก็แบบว่าวุ่นวายมากทั้งทีมวิศวะทั้งทีมออกแบบอะไรเงี้ยซึ่งก็มีศิลปินนักออกแบบคนหนึ่งที่เขาเก่งมากๆเนาะที่ทำงานกับบริษัทเนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มต้นจากศูนย์เพราะมันไม่มีแม่แบบในยุคนั้นที่เป็น MP3 ที่เป็นเครื่องที่โอเคและสามารถใช้งานได้หรือมันมีแบบปรัชญาที่ดีแล้วก็ไม่มีสเปกฮาร์ดแวร์ที่แน่นอนด้วยเพราะว่า
อืม
มันจะต้องขยายไปเป็น1,000 เพลงอะ
อืมก็คือหมายถึงว่าตอนที่เครื่อง MP3 มันออกมาคนก็ไม่ได้นิยมเพราะว่ามันไม่ได้ฟังก์ชันขนาดนั้น
อืม
ถูกไหมแต่ว่าอันนี้คือก็ต้อง
ใช่
develop ให้มันแบบล้ำกับไอ้เครื่อง MP3 อีกโอเค
ใช่ในยุคสมัยนั้นเนาะเออแล้วก็เขาก็มีไอเดียอยู่แล้วในสไตล์เนี่ยบริษัทก็คือแบบว่าเป็นน้อยแต่มากเนาะก็คือแบบเป็น less but better อะไรเงี้ยก็เป็นปรัชญาของทีมในการออกแบบของบริษัทนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เคยสร้างผลงานอื่นๆก่อนหน้านี้มาบวกกับว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ว่าแบบการออกแบบอะไม่ควรจะเป็นแค่หน้าตาของสิ่งของ แต่การออกแบบอะควรจะเป็นการบอกวิธีการใช้ของสิ่งนั้นแล้วก็ทีมออกแบบก็ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการลองวัสดุต่างๆเนาะซึ่งเขาอะไปตกหลุมรักวัสดุหนึ่งคือเป็นพลาสติกขาวเงาที่เราน่าจะเคยเห็นในแบบอย่างเช่นiPhone 4S อะไรเงี้ยวัสดุแบบเนี้ยเขาจะไม่ค่อยใช้กันเพราะมันจะสีเก่าง่าย มันจะติดเหลืองได้ง่าย
อืมๆๆๆๆๆ
หรือมันจะทำให้มันดูราคาถูกดูไม่แบบไม่หรูหราอะไรเงี้ยเอางี้มีความเรียบเนาะแล้วด้านหลังอะเขาก็ออกแบบให้มันสอดคล้องกันเป็น stainless steel ด้านหลังของตัวไอ้เครื่องเล่นเพลงนี้นะคราวนี้ทางด้านเรื่องการควบคุมเนี่ยเขาก็หาวิธีการจัดทำในการควบคุมเนี่ยอยู่นานมากเพราะว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงให้แบบเครื่องดูควบคุมง่ายที่สุดเพราะว่าปกติ MP3 player อะปุ่มมันกดมันเยอะมากอะมันมีไป play pause forward back เมนูเข้าเมนูเลือกชื่อ artist อะไรเงี้ยและปัญหาที่สุดที่คนไม่อยากใช้
อือๆๆ
MP3 player อะเมื่อก่อนอะเวลาเราอยากเลือกเพลงอะคิดถึงรีโมตทีวีที่บ้าน ที่มันมีปุ่มหลายๆปุ่มแล้วเวลาจะเลื่อนน่ะเปลี่ยนช่องอะมันต้องกดทีละ
อืม อืม
channel อะเหมือนกด volume อะซึ่งเมื่อก่อนจะเลือกเพลงอะต้องกดขึ้นก็คือเท่ากับว่าเลือกเพลงค่อยๆเลือกเพลงไปเรื่อยๆเราไม่สามารถ search ได้
ครูทุกวันเนี้ยหนูใช้รีโมท search YouTube อะใจจะขาดอะ คือโชคดีมากที่แบบมันมีไอ้ฟังก์ชันให้พูดผ่านรีโมทได้แล้วมันก็จะ search ให้อะไม่งั้นคือตอนนี้หนูตายแน่นอนอะ
ใช่ซึ่งเมื่อก่อนน่ะเวลาสมมุติว่าเราอยากฟังวงที่เราชอบสมมุติเป็นวง Kiss อย่างเงี้ยแม่งอยู่แบบตัว K อะเราก็ต้องไล่กดไปเรื่อยๆจนถึงตัว K เข้าใจเปล่าคือเราต้องเข้าหน้าเมนูเข้า Artist Artist เสร็จแล้วไล่ชื่ออันนี้คือแบบปัญหาของมันเลยนะคือถ้าเป็นแบบซีดีเพลงอะมันก็คือใส่ซีดีใช่เปล่าแล้วก็กด skip เพลงได้1 2 3 4 5 9 10
อืม
15เพลงมันก็ง่ายแต่ว่าถ้าเป็นแบบ MP3 Player อะมันก็จะมีเรื่องเนี้ยที่มันเป็นลำบากมากๆเนาะพอมันลำบากมากๆอะคนก็เลยไม่ค่อยอยากใช้งานทีมที่ออกแบบเขาก็คิดหนักว่าจะต้องทำยังไงที่แบบจะทำให้คนมาใช้งานง่ายที่สุดอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็เลยไปได้การออกแบบอันหนึ่งที่เขาเจ๋งมากๆนะเขาเรียกมันว่า
อืมอืม อืม อืม
Scroll Wheel Scroll Wheel คือการหมุนหมุนแบบหมุนอย่างเงี้ย
ตึ๊ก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 อย่างนี้
ใช่สามารถหมุนได้ใช่ Scroll Wheel
อืม
ซึ่ง Scroll Wheel อะเป็นวงล้อหมุนโดยแบบเป็นกลไกเนาะในวงล้อที่มันหมุนเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเลือกชื่อได้เร็วขึ้นเออเราหมุนย้อนกลับมันก็ย้อนกลับได้เร็วขึ้นแล้วก็มันลื่นไหลไม่มีปัญหากว่าการกดแบบเดิมเนาะแต่ว่ามันจะมีเรื่องที่เป็นปัญหาคือทีมวิศวะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการตัดสินใจเรื่องนี้มันสามารถทำให้แบบผิดพลาดได้มันสามารถเลื่อนแล้วมันไม่ตรงได้ทีมออกแบบมันก็เลยตัดสินใจว่า
อืม อืมอืม
อย่างงั้นน่ะจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่ามันเลื่อนและมันแม่นยำคนมันกะถูกเขาก็เลยออกแบบเสียงที่ไอ้ตัวหมุนเนี่ยมันไม่มีเสียงนะในตัวมันหมุนได้เรื่อยๆเลยไม่มีเสียงออกแบบเสียง เพื่อจะให้เรารู้ได้ว่าเราเลื่อนอยู่
อ๋อหมายถึงว่าช้อยที่หนึ่งก็กองก็เหมือนที่เราทำเสียงกันเมื่อกี้ป่ะอ๋อ
ใช่แต่มันสร้างเสียงสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อจะทำให้คนน่ะรับรู้ได้ว่าเรากำลังเลือกเมนูอะอยู่ใน
โอเค
choice ไหนแล้วพอการแก้ปัญหาเนี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าสิ่งเนี้ยมันสามารถออกมาได้ซึ่งเจ้าของบริษัทก็ happy มากแล้วก็ตัดสินใจเลยว่าจะทำทิศทางเนี้ยไปต่อให้ได้ที่สุดเนาะพอออกแบบมาเขาก็ออกแบบต่อจากเรื่องที่เป็น
อืม
wheel เนี่ยเขาก็ต้องหาหน้าจอมาเนาะซึ่งเมื่อก่อนเป็นหน้าจอขาวดำที่ขึ้นเป็นตัวหนังสืออะไรเงี้ยก็เป็นจอขาวดำขึ้นมาทีมก็ออกแบบก็เฮ้ยทำยังไงให้คนมาใช้งานง่ายที่สุดเมื่อก่อนเนี่ยคือทุกอย่างมันจะอยู่ในเมนูหมดเลย
อืมอืมอืม
คือเมนูเข้ามาเนี่ยมันจะมีsetting player นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรียงๆๆๆๆในหน้าเมนูทั้งหมดเลยซึ่งทีมเนี่ยก็คิดมาว่าเฮ้ยอย่างงั้นต้องมี UI UX UI ในการที่จะออกแบบว่ามันควรจะมีเมนูระดับขั้นก็คือเข้าเมนูแล้วแล้วเมนูมันจะสไลด์ไปซ้อนอยู่ข้างๆ
อืม
ซึ่งการเลือกก็ผ่านการหมุนแล้วก็การกดพอกดแล้วเลือกอันนั้นเสร็จแล้วก็จะเข้าไปในเมนูซ้อนเมนูซ้อนเมนูซ้อนเมนู
อืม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  ก็หมุนอีก
ใช่คือจริงๆมันมีชื่อเฉพาะของเมนูเนาะที่เป็นเมนูลำดับขั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ควบคุมด้วยการนิ้วเดียวหมุนนิ้วเดียวกดปุ่มตรงกลางเพื่อเลือกใช้งานไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายแล้วก็แบบว่าในการออกแบบทั้งหมดเนี่ยเขาก็คิดมาหมดแล้วว่าจะต้องทำยังไงเมื่อกี้ที่เราลืมพูดไปนิดหนึ่งในการที่เขาสร้างเสียงจำลองขึ้นมาที่มันเสียงคลิกๆๆอะเขาตั้งชื่อมันว่า Tactile Feedback เออ
Tactile feedback
ใช่ มันคือทำให้รู้ว่ามันเหมือนมีการตอบสนองจริงๆกลับมาทีมออกแบบกับทีมวิศวะหลายๆทีมเนาะก็เร่งประดิษฐ์สิ่งเนี้ยทั้งวันทั้งคืนในหลายๆสัปดาห์ใช้เวลา 9 เดือนเต็มจนถึงวันเปิดตัวสินค้าในเดือนตุลาคมปี 2001 เจ้าของบริษัทเนี่ยก็ได้ขึ้นไปเวทีเนาะไปเปิดตัวสินค้าโดยเล่าถึงสินค้าที่ผ่านๆมาของเขาก่อนในยุคสมัยนั้นก็จะมีการแบบขึ้นไปเป็นพูด Presentation ว่าสินค้าในปีนี้เขาจะขายอะไรและน่าสนใจยังไง
อืมอืม อืมอืม อืม
พอเขาไปขึ้นพูดเสร็จแล้วเขาก็เกริ่นมาที่ว่าใน 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำสินค้าชิ้นหนึ่งที่เขาเลือกทำสินค้าชนิดเนี้ยเพราะเขารักในเสียงเพลงเขาถึงเลือกที่จะทำเครื่องเล่นเพลงแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณรัก
อืม อืม
และดนตรีมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของทุกคนเพราะเขาเชื่อว่าทุกคนเนี่ยฟังดนตรีเนาะมันไม่แปลกที่จะแบบว่าที่จะเลือกสิ่งนี้ในการทำเนาะ
อืม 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 อืม
แล้วเขาก็บอกว่าแต่น่าแปลกที่ไม่มีใครสามารถเป็นผู้นำในตลาดในฐานะเครื่องเล่นเพลงได้เลยเนาะในยุคสมัยนั้นทั้งที่เข้าสู่ยุคดิจิทัลแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตลาดดนตรีพกพาเนี่ยมันก็ทำแบบไม่ถูกพูดถึงหรือว่าถูกมีผู้นำตลาดอย่างชัดเจนขนาดนั้นเขาก็เลยจะเลือกที่จะประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมาซึ่งจริงๆอะเรา
อืม
spoil ไปแล้วแหละมันคือชื่อเครื่องว่า
มันคือ iPod เหรอ
iPod ใช่ๆๆมันคือเครื่อง iPod เขาบอกในยุคสมัยนั้นน่ะถ้าคนซื้อซีดีเนี่ยได้ฟังเพลงแค่10-15เพลงแต่ถ้าคุณซื้อซีดี MP3 อะ
โคตรน้อยอ่ะ
คุณได้ฟังเพลงประมาณ150เพลงถ้าซีดี MP3 มันเถื่อนเนาะมันก็คือ150เพลง
อืม
แต่ว่าถ้าคุณซื้อ iPod อะคุณสามารถฟังเพลงได้1,000เพลงแล้วก็เขาก็ไล่สเปกของเขานะจริงๆก็คือเรารู้แหละมันคือ
เออโหดโหด
Steve Jobs แหละ Steve Jobs ก็เป็นคนไล่สเปกว่าแบบเออมันคืออยู่ในกระเป๋าเกงคุณนะ1,000เพลงนี้สเปกความจุของมันคือ5กิกในสมัยนั้นนะนั่นคือ5กิกะไบต์ซึ่งเยอะมาก
เออ เหรอ
มากในยุคสมัยนั้นคือเยอะมากๆ 5 กิกะไบต์แล้วก็สามารถเป็นแบบเหมือนเป็นแฟลชไดรฟ์ในตัวได้ด้วยสามารถเป็นแบบส่งถ่ายข้อมูลได้อะไรเงี้ย
โอเคเออเออ เออ เออ
มี battery life อยู่10ชั่วโมงซึ่งเยอะมากในสมัยนั้นใช้เวลาชาร์จ1ชั่วโมงเป็นสิ่งที่ประกาศตัวออกมาเนาะอันนี้คือ
อืม
iPod เวอร์ชัน1เลยแบบ1จริงๆเฮ้ยมันออกแบบดีไซน์มาสวยมากเลยนะในยุคสมัยนั้นน่ะ
อืม คือหนูจำได้เลยในความทรงจำหนูอะคือมันมีตอนนึงที่หนูแบบต้องนั่งรถแบบไปสอบที่ต่างจังหวัดใช่ปะพ่อแม่หนูอะเขาไม่ให้โทรศัพท์เว้ยแล้วเขาให้ iPod มาแล้วแบบนั่งใส่หูฟังสายอะโคตรแบบโคตรเก่าอะตอนเด็กอะตอนเด็กมากอะแบบประถมปหนึ่งอะ
ให้ฟังเพลง ใช่ซึ่ง iPod เนี่ยมันก็ตื่นตาตื่นใจมากคือในยุคนั้นไม่มีทางที่คุณจะพกพันเพลงออกไปได้แต่ในยุคนั้นพันมันทำได้แล้วซึ่งไอ้วัสดุที่เป็นสีขาวพลาสติกอย่างเงี้ยเขาอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้กันในยุคนั้นใช้สีแบบชมพูอ่อนๆบ้างใช้สีที่จำได้นะ
โคตรโหดเลยอะ เออ
MP3 ที่จำได้ในหัวเนี่ยแบบสีดำอะไรเงี้ยเห็นบ่อยแล้วดำดำ metallic ดำแบบเงาอะไรเงี้ยเออแล้วก็ iPod มันก็ออกมาเป็นสีขาวแล้วมันก็แบบดูสวยงามมากแต่ว่าแพงเนาะมันคือ $399ในตอนที่มันออกมา
เออ เออมันแบบ หู
$400ใช่เท่าไร12,000
แพงว่ะคือ
12,000 13,000ประมาณนี้
แต่มันก็เทคโนโลยีอะเอาจริง
ใช่ๆศิลปินหลักของงานชิ้นนี้ของ iPod คนที่ออกแบบศิลปินหลักเนี่ยก็คือ Jony Ive เนาะ Jony Ive เนี่ยเป็นคนที่ออกแบบผลิตภัณฑ์ Apple เยอะมากหลากหลายชิ้น iMac สมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
MacBook Air ที่เราทันก่อนจะเป็น MacBook Air ปัจจุบันเนาะก็เป็นการออกแบบของเขา
เออเออเออ
Jony Ive ก็เป็นคนที่แบบเจ๋งมากๆเนาะแล้วเขาก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เสียงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวัสดุในการออกแบบสำหรับเขา
อื
เออมันมีสัมผัสของตัวมันเองมันมี
ม
texture ของมันเองดังนั้นเนี่ยเสียงก็ควรจะเป็นหนึ่งในการออกแบบเหมือนกัน
แต่เอาจริงป่ะครูคือมองย้อนกลับไปอะคือสมมติถ้ามันไม่มีเสียงอะไร feedback มาเลยคงต้องรู้สึกงงมากในการใช้อะ
ใช่เพราะมันไม่รู้ว่าเลื่อนไปถึงไหนแล้วซึ่งจริงๆอะผลิตภัณฑ์ Apple น่ะมันยังมีอยู่นะอย่างเช่นถ้าเราใช้ trackpad อะใน MacBook อะ
อืม
มันจะมี Haptic Feedback คือมันจะเห็นว่ามันจะมีสั่นเวลาเรากดลงไปแล้วเรารู้สึกว่าได้การกดมันคือการสั่นที่สะท้อนกลับมาหาเรา
อืม หรอ ไม่หนูก็เป็นนะโทรศัพท์อย่างเงี้ยบางทีมันกึกกึกมันสั่นมันแบบกึกให้เรารู้ว่ามันกึกแล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือดีคือหนูชอบอะไรอย่างเงี้ยมากเพราะว่ามันคือบางทีเราก็ไม่รู้เนาะเราทำอะไรลงไป
ใช่ๆๆ เออมันตอบสนองมาเพื่อจะให้เรารู้ว่าเรากำลังใช้สิ่งนั้นอยู่
เฮ้ยดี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 ทำดีทำดีมากเพราะว่าคือแบบความจริงแล้วก็คือ
ใช่
ไม่ได้ผูกขาดแต่ว่าแบบพอใช้อย่างหนึ่งเป็น Apple อะคือมันบังคับให้ใช้ทุกอย่างในชีวิตเป็น Apple หมดเลยตอนนี้คือจักรวาล Apple มันแบบว่ามันเชื่อมกันมันลิงก์กัน
จริงๆที่เราเอาเคส Apple มาเล่าเพราะรู้สึกว่า <tsk> Apple มันมีความเป็น art สูงอะมันมีความเป็น art ในตัวมันเองสูงมากนะอืม
เอออะ คือพอมันเป็น product แบบ product จริงๆอะคนมันจะไม่ค่อย categorize มันอยู่ในแบบความเป็นดีไซน์แต่ว่าแบบความจริงแล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปเวลาเราเจอเก้าอี้ที่แม่งโคตรจะเวอร์โคตรจะ art อะ
อืม
เราก็ categorize มันเป็นดีไซน์เป็น art แต่พอเป็นแบบอย่างเงี้ยคนก็จะไม่ค่อยแบบ
อืม
categorize มันเป็นดีไซน์เนาะแต่ในความจริงแล้วคือหนูก็รู้สึกว่าไอ้พวกเนี้ยคือ art มันช่วยเยอะมากอะเหมือนที่ครูบอกคือแบบมันสำคัญมากนะที่เราจะออกยังไงให้มันฟังก์ชันแล้วมันสวยในเวลาเดียวกันซึ่งมันอาศัยความ
อืม อืม
art เยอะมากๆอะมันเหมือนบ้านอะออกแบบบ้านยังไงให้สวยแต่คือมันต้องฟังก์ชันมันก็คือ art อะไรเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าเออความจริงแล้วอะพอคิดอย่างนี้ก็เออทุกอย่างรอบตัวก็ art หมดเลยเนาะ
ใช่ๆๆมันมีความเป็น art สูงแล้วก็แบบเรารู้สึกว่ามันต้องออกแบบ
อืม
aesthetic ประมาณหนึ่งคือมันมีความสุนทรียะของมันอะคือแบบสุดท้ายตอนเนี้ยที่รู้สึกว่า
อืม อืม
Apple น่ะมันอยู่ในจุดเนี้ยใน branding ที่มันเป็นจุดเนี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันใช้การออกแบบมาเยอะจนคนมันใช้การภาพจำว่า Apple มันต้องเป็นแบบสิ่งที่พรีเมียมสิ่งที่
อืม
ดูถูกคัดกรองทางด้าน taste มาแล้วรสนิยมมาแล้วเขาจ้างนักออกแบบมาจริงจังและทำสิ่งเนี้ยจริงจัง จนทำให้มันแบบเป็นภาพจำของ
อืม
branding นี้ไปเลยอืม
ซึ่งดีมากก็คือแบบจริงๆอันนี้ก็เป็นศิลปะกับเทคโนโลยีใน way ของคุณทัศน์นะคะแต่ว่าเดี๋ยว part ที่สองที่ใส่จะเล่าบ้างก็เดี๋ยวไปพักเบรกนิดนึงแล้วก็มาต่อกันที่ part ของน้ำใจนะคะ ก็กลับมาที่ part 2นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับผลงานเพลงคือจริงๆถ้าครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานอัลบั้มดีกว่า อัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มหนึ่งในผลงานที่รู้สึกว่าโดดเด่นแล้วก็เคยเห็นผ่านๆหลายรอบมากแล้วก็จำชื่ออัลบั้มได้ด้วยซ้ำเพราะว่ามัน unique มากๆอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับโลกแบบดิจิทัลโลกปัจจุบันโลกาภิวัตน์อะไรเงี้ยที่แบบเทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทมากๆทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ในวงการดนตรีแบบมันเข้ามา disrupt ในหลายๆแบบส่วนในหลายๆ part ของวงการดนตรีบางทีก็เข้ามาแบบส่งเสริมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ซึ่งอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่รวมแนวดนตรีไว้หลายแบบมากนะคะ ทั้ง alternative dream pop experimental ต่างๆ หรือว่าแบบแม้กระทั่ง electronic เองก็ตามนะ อัลบั้มนี้เนี่ยมีชื่อว่า Please Verify That You Are Not a Robot คือแบบว่าแค่ชื่ออัลบั้มก็ เอ้ย เกี่ยวเข้าคอนเซ็ปต์ คือง่ายๆเลยก็คือประโยคนี้มันจะเป็นประโยคที่เราเห็นบ่อยมากๆ เวลาที่แบบมีใครส่งลิงก์อะไรมาให้เรา หรือว่าเราแบบจะ sign in อะไร จะ log in เว็บอะไร อะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะต้องแบบ please verify that you're not a robot แล้วเขาก็จะแบบมี quiz มาให้เราทำเนาะ แบบรูปนี้อันไหนคือมอเตอร์ไซค์บ้าง อันไหนคือจักรยานบ้าง อะไรอย่างงี้ใช่ปะ ซึ่งมันก็เป็นประโยคที่ พอมันอยู่ในตรงเนี้ย มันก็เป็นบริบททั่วไปเนาะ แต่พอมันมาอยู่ในแบบชื่ออัลบั้มอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นบริบทที่แบบน่าสนใจ แล้วก็อยากจะรู้ว่าอัลบั้มนี้เขาพูดถึงอะไรเนาะ ก็แน่นอนนะคะว่าชื่อเนี้ยมันไม่ได้ถูกตั้งมาแบบเพื่อเก๋ๆ แต่ว่ามันคือการสะท้อนธีมหรือว่าคอนเซ็ปต์หลักของอัลบั้มนี้ คือความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันมีเข้ามามีส่วนร่วมทั้งในชีวิตแล้วก็วงการดนตรี แล้วเราก็อาจจะแบบไม่รู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วอะเส้นแบ่งของแบบ AI ดนตรี เทคโนโลยีมันคือแบบตรงไหนเนาะ มันแบบคลุมเครือมากขึ้นทุกวันทุกวัน เพราะว่าทุกวันนี้มันก็เข้ามาเป็นแบบส่วนหนึ่งในชีวิตเรามากๆ การตั้งชื่อแบบนี้ก็เลยกลายเป็นการที่แบบเฮ้ยมันแอบแบบกวนตีนกวนตีนแล้วก็ตั้งคำถามกับยุคสมัยปัจจุบันที่ระบบคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีมันเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเนาะ วงดนตรีที่ทำอัลบั้มนี้นะคะ เป็นวงดนตรีซีนอินดี้จากเชียงใหม่ที่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเขาแบบมีกระแส แล้วก็มีแนวทางที่ค่อนข้างชัด เพลงเขาก็มีความเป็นเอกลักษณ์ วงนี้มีความสนใจในดนตรีแนวแบบ experimental เป็นหลักนะ ในความรู้สึกจากที่แบบได้ฟังหลายๆเพลง แล้วก็โดยเฉพาะในอัลบั้มนี้เลย
อืม
ซึ่งอาจจะได้แรงบันดาลใจแบบทางอินดี้ไทยทางยุโรปมาผสมปนๆกันเนาะ interview หลายอันของวงนี้เนี่ยก็เคยบอกก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มนี้ไว้ว่าแบบอัลบั้มนี้เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงที่แบบ หลายๆคนในวงทุกๆคนในวงเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบกำลังจะถูกหลอมรวมไปกับเทคโนโลยีแบบอินเทอร์เน็ตแบบโดยที่แบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำวงนี้ก็เลยเริ่มตั้งคำถามว่าชีวิตที่เรากำลังดำเนินอยู่ในแบบโลกออนไลน์มันคือแบบจริงหรือว่ามันไม่จริงแค่ไหนพฤติกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นของเขาผู้คนกำลังแบบถูกเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามา disrupt มากเกินไปหรือเปล่ามันเลยเป็นแบบเหตุผลที่ทำให้ธีมของอัลบั้มนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเสียงที่แบบมันมีความ experiment มาผสมในเพลงของเขามากๆค่ะแนวดนตรีของเขาเองอยู่แล้วที่แบบเล่นกับอารมณ์ที่แบบมันผันผวนก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียในยุคนี้ดีเหมือนกันหนึ่งในเพลงที่ชัดเจนที่สุดจากอัลบั้ม Please Verify That You're Not a Robot ที่มันคือแบบคิดว่าเป็นธีมหลักของอัลบั้มนี้เลยหลังจากฟังมาทุกเพลงก็คือเพลงที่ชื่อว่า Real Robot คือมันเป็นเพลงที่แบบใช้คำว่า robot แบบก็คือตรงๆเลยว่าแบบมันคือแบบความ robot อะไรเงี้ยเทียบกับชีวิตมนุษย์ยุคใหม่ที่แบบมันเหมือนหุ่นยนต์มากขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยเนื้อเพลงเนี่ยก็คือจะพูดถึงชีวิตที่อยู่กับแบบหน้าจอ ตลอดเวลาแบบโทรศัพท์คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันอยู่ในระบบที่เรากลายเป็นแบบส่วนประกอบเล็กๆโดยที่แบบไม่ได้รู้เท่าทันสิ่งนี้ด้วยซ้ำเพลงนี้นะมันเลยแบบสะท้อนความแบบโดดเดี่ยวมันก็ชี้ให้เราเห็นอีกทีนึงว่าแบบมนุษย์กำลังจะถูกกลืนกินไปด้วยแบบเทคโนโลยีอะไรเงี้ย นอกจากเพลง Real Robot อ่ะก็ยังมีเพลงอย่างแบบ Flow State ที่พูดถึงแบบภาวะที่แบบจิตใจเข้าสู่โหมดแบบ Auto Pilot อะไร feel ๆเนี้ย คือเหมือน Please verify that you're not a robot อะตัวศิลปินเองก็พยายามจะแบบเอ้ยฉันไม่ใช่ robot นะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าแบบสุดท้ายก็ต้องมานั่ง verify ตัวเองเหมือนกันว่าแบบตอนเนี้ยคือตัวเองอะถูกหลอมไปกับสิ่งที่แบบเรียกว่า robot หรือว่าแบบสิ่งแบบว่ายุคนี้เทคโนโลยียุคนี้ไปแล้วยังแล้วก็ยังจะมีเพลงอื่นๆอีกนะคะแบบเช่นเพลง Yellow Line Dream on Ice Cream ซึ่งแบบมันคือเป็นการเล่าถึงความฝันภาพซ้อนความจริงโลกเสมือนต่างๆแล้วก็เพลงเหล่านี้เนี่ยมีส่วนประกอบที่แบบมันประกอบกันขึ้นมาเนาะแล้วมันรวมกันเข้ามาเป็นอัลบั้ม Please Verify That You're Not a Robot อัลบั้มนี้ซึ่งแบบจริงๆแล้วอะคืออยากให้ทุกคนอะลองไปตามฟังเพราะว่าคำว่าแบบ experiment แบบพวก sound design soundcraft อะไรต่างๆที่เขาใส่เข้าไปในเพลงคือมันมีความแบบทำให้เราแบบว่า recall แล้วก็นึกถึงความแบบอินเทอร์เน็ต <laughs> ความแบบโลกาภิวัตน์ความเทคโนโลยีมากขึ้นจริงๆอัลบั้มนี้แหละก็เลยเหมือนแบบวิเคราะห์ตัวเองด้วยวิเคราะห์แบบสังคมณปัจจุบันด้วยที่แบบมันมีความฉาบฉวยขึ้นมันมีความเร็วขึ้นแล้วก็กลับมาสะท้อนด้วยว่า artist ในการที่เราจะทำเพลงต่างๆหรือว่าแบบผลงาน art อะไรสักชิ้นหนึ่งอะเราก็ต้องมาแบบ verify ตัวเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะ มันคือสิ่งที่แบบมันมาจากเราจริงๆที่เป็น human หรือว่าเป็น robot ที่แบบเราต้องมานั่ง verify เหมือนอัลบั้มนี้นะคะแต่ถ้ามองในภาพรวมการมาของเทคโนโลยีในการแบบวงการทำเพลงต่างๆที่แบบอย่างทุกวันเนี้ยตั้งแต่ใช้ Logic มันก็แบบมันเข้ามาช่วยเยอะมากๆคือในอีกมุมหนึ่งอ่ะมันก็เป็นส่วนที่แบบมันทำให้ชีวิตเราดีมากขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกที่แบบวงนี้เขาตั้งคำถามก็คือแบบเส้นไหนจุดไหนที่มันเข้ามามากกว่าเป็นผู้ช่วยและมันเข้ามาแบบ disrupt จริงๆในวงการดนตรีหรือเอาจริงๆถ้าพูดในแง่เนี้ยก็คือไม่ว่าจะวงการไหนก็ตาม แล้วนะคะณปัจจุบันวงดนตรีนี้ก็เลยเป็นวงที่ตั้งคำถามมากๆซึ่งปกติวงนี้ก็เป็นวงที่เขาค่อนข้างที่จะแบบมี movement ของการทำเพลงซีนดนตรีต่างๆของเขาอะที่เกี่ยวกับแบบโซเชียลแบบ politics อย่างเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับเรื่อง AI อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแนวทางที่ค่อนข้างชัดมากๆอยู่แล้วล่ะค่ะซึ่งเพลงเนี้ยมันก็เลยทำให้เราตระหนักรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังพิสูจน์ตัวเองว่าแบบเราไม่ใช่หุ่นยนต์เนี่ย เรากำลังกลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นอัลบั้มนี้นะคะของวงที่ชื่อว่า Solitude is Bliss ที่คิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักเพราะว่า ช่วงนี้ก็คือแบบมาแรงมากๆอะไรเงี้ยมีประเด็นที่อยากชวนคุยก็คืออยากถามคุณทัศน์ว่าแบบในวงการดนตรีหรือว่าในแง่วงการศิลปะเองอะที่แบบมันมีสิ่งนี้เข้ามาเยอะเนาะแบบอย่างตอนนี้ประเด็นที่ร้อนแรงสุดก็คือแบบอย่าง AI อะไรเงี้ยคือครูแบบมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเรื่องอัลบั้มนี้ก็ได้
อืม เราว่ามันเป็น tools หนึ่งเฉยๆอะมันเป็นเครื่องมือหนึ่งคือคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเข้ามา disrupt แล้วมันจะแบบสูญเสียความเป็นตัวตนบางอย่างไหมของความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยเราก็มองว่ามันก็คือไฟอะจากมนุษย์ยุคหินอะงงไหมมนุษย์ยุคหินก็มีไฟขึ้นมามันก็เป็น tools หนึ่งใช่ไหมมันเป็นเครื่องมือหนึ่งอะแล้วพอมันใช้ไฟเป็นอะมันก็นำไปสู่นวัตกรรมอื่นๆซึ่งเราก็มองว่ามันก็มีคนที่ต่อต้านอยู่แล้วเป็นปกติตั้งแต่ตอนสมัยที่แบบมี
อืม
digital mixer อะไรเงี้ยมี Digital Audio Workstation เนี่ยการมี DAW ขึ้นมาการมี Logic ขึ้นมามี Pro Tools มีอะไรเงี้ยขึ้นมาเนี่ย Logic มันจะมีช่วงประมาณ198กว่ามั้งไม่มั่นใจเดี๋ยวให้คนคอมเมนต์ข้างล่างแล้วกัน <chuckles> เดี๋ยวพูดผิดแล้วเนี่ย198กว่า199กว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีขึ้นมาแล้วก็มีคนที่ต่อต้านเยอะเพราะรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นแบบคลาสสิกและอนาล็อกในยุคเก่าอะไรเงี้ยที่อัดในเทป
อืม อืม อืม
อัด reel tape อะไรเงี้ยก็จะมีวงประมาณปี2010ที่จะแบบพยายามอัดทุกอย่างโดยไม่ใช้ดิจิทัลเลยก็มีซึ่งเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ในอนาคตอาจจะประมาณ5ปี10ปีก็อาจจะมีคนมาแบบอัลบั้มของเราเป็น
อืม
human made อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีคนมาพูดอย่างงี้อะไรเงี้ย โดยที่แบบว่าแบบไม่ใช้ AI เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนออกมาพูดคือเรารู้สึกประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่แบบถกเถียงได้นะมันจำเป็นจริงๆไหมที่จะต้องไม่มี AI มันเป็นช่วงถกเถียงกันเยอะอะแบบว่าถ้าเป็นยุคก่อนหน้านี้เขาจะชอบถกเถียงกันว่าศิลปินยุคก่อนอะเก่งกว่าศิลปินยุคปัจจุบันเราทำเบื้องหลังได้เราทำแบบ process ด้านหลังได้โพสต์ได้เยอะใช่เปล่าเมื่อก่อนมันต้องทำ Pre ให้ดีมากๆเพื่อจะให้แบบไม่ต้องทำ Post หรือ Production ดีๆมากๆอะไรเงี้ยมันเพราะว่า Post มันทำยากอะปัจจุบัน Post มันทำง่ายแล้วเราจะบอกว่างานที่ถูกโพสต์เยอะๆหรือว่างานที่จะแบบใช้เครื่องมือเยอะๆอะเป็นงานที่ไม่ดีเราก็ต้องบอกว่างาน
อืม อืม
Billie Eilish ไม่ดีอะเพราะ Billie Eilish ก็
อืม
สับแบบเยอะมากเลยนะเลือก take การร้องเพลงอะนางเลือกเยอะมากๆเลยนะมันก็นึกคำถามว่าแบบว่าอ้าว
อืม
อย่างงั้นมันสามารถเลือก take แต่ละ take ที่แยกแต่ละคำได้มันยังเป็น human อยู่ไหมคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดต้องบอกว่า The Beatles อย่างเงี้ย ร้องคอรัสอะก็ต้องช่วยกันร้องนะกว่าจะอัดทับได้คือปี19แบบ197กว่าแล้วอะไรเงี้ย196ปลายๆอะไรเงี้ยที่จะแบบอัดแบบมี
เออเออ
dub หลายๆ dub อะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงแรกก็คือต้องอัดแบบเข้าไปในอันเดียวกันอะไรเงี้ยคือประเด็นหลักอะไอ้คนที่แบบตั้งคำถามเรื่องไอ้
อืม
I'm not a robot อะคือจริงๆมันเป็นโปรแกรม ที่ไว้ detect คนว่าไม่ใช่ robot แต่ว่า
อืมอืมอืม
คนที่มาเช็กเราอะแม่งดันเป็น robot ทำไมคนที่เช็กเราว่าเราเป็น robot หรือไม่เป็น robot แม่งเป็น robot วะเป็น robot เช็กทำไมถึงไม่ใช้คนเช็กว่านี่เป็น
อืม
robot หรือเปล่าคือจริงๆแล้วเรามีส่วนในการช่วยสร้าง AI นะที่ AI detect ภาพแบบจักรยานได้อะเพราะเราสอนมันนะที่เราคิดไปติ๊ก I am not a robot แล้วต้องไปติ๊กรูปจักรยานอะคือเรากำลังสอน AI อยู่ว่าอันนี้คือจักรยานเวลาเราเคยทำอะเราทำต้องทำหลายๆรูปใช่เปล่าทำสัก2-3รูปมันจะมีรูปปลอมที่มันไม่รู้ว่าอันนี้คืออันไหน แต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นรูปที่เราสอนมัน
แต่สมมติถ้าอันแรกมันรู้แล้วว่าเราไม่ใช่ robot มันก็จะจำที่เราสอนมันถูกปะ
ใช่แต่มันจะใช้แต่หลายคนจำไงมันก็คือหลายคนพิมพ์ส่งไปให้มันรู้ว่าแบบอ๋อนี่คือมอเตอร์ไซค์นะ
คือทุกวันเนี้ยที่หนูแบบคุยกับอี ChatGPT อะคือหนูก็คิดว่าทุกครั้งที่หนูแบบเอาไอเดียงานหนูไปเล่าให้มันฟังแล้วปรึกษามันอะก็คือเหมือนสอนมันให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆปะ
ใช่
เพราะมันก็จะได้ข้อมูลเราก็คือหมายถึงว่ามันก็แลกกันอะแบบเราได้คำปรึกษามันแต่คำปรึกษามันก็คือมาจากการที่คนแม่งไปถามมันเยอะๆจนแม่งรู้แล้วว่าอ๋อ
ถูกต้อง อืม อืม
Data แม่งคือสิ่งนี้ว่ะ
เหมือนจะสอนให้มันฉลาดขึ้นใช่เปล่าแต่ว่า learning curve อะตอนนี้เรากล้าเถียงกับคนที่แบบเชี่ยวชาญ
อืม
AI เลยนะเออกล้าพูดแบบเปิดศึกคือเพราะเรารู้สึกว่า learning curve ของ AI ตอนเนี้ยมันกำลังอยู่ในจุดที่ data มันเยอะเกินอะพอ data มันเยอะเกินอะมันจะไปวัดที่การ
เออ
analyze และคัดเลือก data ซึ่ง AI อะมันแค่คัดเลือก
อืม
data มาให้ถูกใจเรา มันไม่รู้ว่า data นั้นน่ะ
อืม
ข้อมูลเนี้ยดีหรือไม่ดีหรือถูกต้องไม่ถูกต้อง
อืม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 
แสดงว่าจริงๆอะต่อให้ AI รับเลยว่าเพลงที่ควรจะดังเป็นยังไงเรารับเพลงมาสุดท้ายแล้วเพลงที่ดังในสต็อกอะที่มันมีอะมันมีเป็นล้านๆเพลงเลยอะแล้วมันไม่สามารถเอาทุกเพลงมารวมกันแล้วมาบอกว่าเพลงนี้ดังแน่นอนเพราะว่าสุดท้ายแล้วรสนิยมคนมันเปลี่ยนไปสม่ำเสมอ
อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นจริงๆความกังวลต่อ AI ที่จะแย่งงานแต่งเพลงอะเราว่าไม่น่ากลัว แต่มันจะน่ากลัวสำหรับคนที่เริ่มต้นหมายถึงว่าแบบ
อืม
newcomer อะจะแต่งเพลงดีเท่า
อืม
AI ไม่ได้ AI จะแต่งเพลงดีกว่า newcomer
อืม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 
แต่คนที่แต่งเพลงแบบเซียนแล้วอะจะง่ายกว่า
คือคิดเหมือนคุณท้ายว่าเป็นทุกศาสตร์แต่ว่าแบบพอมันเป็นศาสตร์ที่มันเป็น art หรือว่ามันเป็นดนตรีอะคือหนูรู้สึกว่าแบบคือไม่ว่าแบบจะทำออกมาเป็น typo หรือยังไงอะแต่พอแบบมัน made from แบบ human แบบ creative อะหนูว่าคนมันสัมผัสได้ว่ะว่าแบบสิ่งนี้มันคือ human made ไม่ได้หมายถึง outsource นะว่าแบบต้องเอามือมาปั้นเท่านั้นแต่หมายถึงว่าแบบความคิดอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่แบบมันจะมาแย่งงานแต่ว่าคือสำหรับอัลบั้มนี้ก็คือแบบรู้สึกว่ามันเล่าเจ๋งดีแล้วก็แบบในแง่เดียวกันเพลงแต่ละเพลงลองไปไล่ฟังได้คือมันจะใช้ความแบบเหมือนคนทำเพลงแม่งก็แบบ
อืม
explore sound ต่างๆเอามาใส่พร้อมกับเล่าสิ่งที่แม่งเป็น robot ไปด้วยก็แบบคิดว่าแบบเฟี้ยวอยู่ซึ่งความจริงพอได้มาคุย EP นี้ก็แบบจริงๆมันเยอะมากคือคิดว่าเรื่องเนี้ยมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้เลยอะไรเงี้ยอย่างที่ครูทัศน์เล่าก็แบบมันเพิ่งอัปเดต iOS ไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครมีแบบงานเฟี้ยวๆส่งมาให้ฟังได้หรือว่าแบบมาแชร์กันได้นะคะเพราะว่าอยากรู้ก็หวังว่า
เออ
EP หน้าจะได้มาเจอกันอีกนะคะถ้าเกิดใครชอบพอดแคสต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญก็คือเพราะว่าเริ่มตัดแล้วก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากฟังเรื่องศิลปะกับอะไรอีกอยากให้คอมเมนต์มาได้ทั้ง IG Facebook ทุกๆที่นะคะไม่ว่าจะฟังที่ไหน Spotify ก็ตามมาได้ในแพลตฟอร์มอื่นแล้วก็อย่าลืมไปฟังบั้มใหม่ Take Away เฮ้ยเห็นไหมจบสวยโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ